มองเห็นแล้ว
<laughs>
ว่าอยู่ก้มทำอะไรวะ
นี่ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านะอาที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยพี่แฝด V สองแล้วก็ช่อง
เดินทางสไตล์แอมเดินป่านาเปนะคะ
ครับผมเราจะมีการคนละสองช่องฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมวันนี้ทุกคนครับผมกับน้องอ๋อมมานั่งชิวๆที่ริมน้ำนี่
ใช่
เป็นไงเดี๋ยวผมจะไปถ่ายใกล้ๆนะ เป็นน้ำในเขื่อนฟาร์มพี่นะเป็นเขื่อนแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร มีสปริงเวย์มีน้ำไหลสวยงามมากๆพี่เป็นลำปาชี
แหล่งกัก กักกักเก็บน้ำในหมู่บ้าน
ใช่ทุกคน ก็อยาก เข้ามาผ่อนคลาย relax เมื่อกี้ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะทุกคน ฝากเข้าไปดูช่องจะลงช่องไหน
ยังไม่แน่ใจ
ก็เดี๋ยวฝาก
คิดว่าน่าจะลงช่องเดินทางสไตล์ออกแบบแหละ
อ่าแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บมาดูช่องผมด้วยนะครับผมก็คือต่อกันเลยนะผมจะถ่ายต่อเพราะว่าน้องบอกให้ถ่ายคนละคลิปไปเลยแล้วก็เรามีของมากินก็คือน้ำขนมวันนี้ผมซื้อมา
อันนี้ พี่แฝดซื้อมา
ผมซื้อมานั่งกินกับน้องที่นี่นะพี่นะอากาศดีมากๆพี่ๆบอกเลยว่าลืมเอาขากล้องตัวยาวมาเนาะ
อืม
เราจะตั้งกล้องแล้วก็จะกินกันอันนี้มันเตี้ยไปขากล้องตรงนี้
อืม
โอเคทุกคนขอกำลังใจจากพี่นะครับผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เขาด้วยแล้วก็ขอทุกคนนะขอขอเลยนะ support เราโดยการไม่กดข้ามโฆษณาไม่เอาอะไรมากแค่ไม่กดข้ามโฆษณาเนี่ยเราก็ดีใจแล้วก็ชื่นใจแล้วทุกคนนะ
ใช่
ฝากด้วยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วย
คลิปนี้พี่แฝดเขาอาจจะลงช้ากว่าอ๋อมไประยะยาวเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากดูต่อไปดูคลิปอ๋อมเสร็จแล้วก็มาดูคลิปนี้จะเข้าใจเนาะก็คือก่อนหน้านี้อ๋อมได้เจอกับเหตุการณ์ไปเจอ
อืม
อ่าเจ้าหนี้เจ้าหนี้ของของลุงจวบที่พวกอ๋อมกับพี่แฝดเนี่ยดูแลลุงจวบไว้เนี่ย
คนทวงเจ้าหนี้ของลุงลุงจวบ อืม อืม
เขามาทวงหนี้แล้วอ๋อมไปเจอนะแต่ว่าเขาไม่ทำร้ายอะไรเขาแค่มาถามหาลุงจวบเฉยๆพอดีพี่แฝดมา
อืม ดีแล้วไม่ ดีนะไม่เป็นอะไรมากเมื่อกี้ว่าเป็นตำรวจนะมันก็หนีไปเลย
อืม อ๋อมอ๋อมก็เลยบอกว่า อ๋อมบอกว่าน่าจะเป็นตำรวจมาเขาก็วิ่งเข้าป่าไปแล้วแล้วเราก็เลยย้ายพื้นที่กันจากป่าลึกตรงนั้นก็ย้ายมาอยู่ข้างนอก
อืม ครับ
จะได้แบบคนผ่านไปผ่านมาจะได้เห็นด้วยเนาะ
อืมมาเดี๋ยวเราจะหาทำเลนั่งพักกันพี่นะเพราะว่ามันก็มีจุดโล่งๆอยู่นะแบบตรงมีหญ้าก็มี มาเราไปหาวิวสวยๆกันนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกันนะครับผมไปเลย ทุกคนครับวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมาก ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วสี่โมงกว่าแล้วป่ะอ๋อม
สี่โมงแล้วจะเย็น
สี่โมงแล้วแต่ว่าอากาศเนี่ยดูดิ ท้องฟ้าแจ่มใสมากพี่
วันนี้ วันนี้ต้อง มาเลิกงานเที่ยงก็เลยมาเย็นนิดหน่อยออมเลิกงานเที่ยงวันนี้
ใช่ ก็คือ ผมเนี่ยอ่า ก็เสร็จงานพอดีก็เลยตามน้องมาอ๋อม นั่งนี่ดีกว่าตรงนี้มีสปริงเวย์ ทุกคนดู สวยงามมากๆเลยนะ นี่ตรงนี้ก็ได้อ๋อม บริเวณเนี้ยเราพอนั่งได้อยู่นะ
ได้
เอากองไฟไหมล่ะ
ไม่ไม่ต้องจุดหรอกมันเป็นของหลวงพื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะเกิดความเสียหายกับพื้นที่
ไม่ต้องนะ อืม นี่เป็นไงสวยไหมพี่พี่โอ้โห อือหือแต่ก็ไม่สวยเท่าคนนี้ครับนี่คิมินาโตะ
ใช่ <laughs>
มา เดี๋ยวเราจะนั่งพักกันตรงนี้นะพี่พี่นะ ก็ เฮ้ยมีหินตรงนี้ให้นั่งนะอ๋อมนะเดี๋ยวเขาไปนั่งถ่ายรูปกันนะ อ่า มาครับผม นั่งพักกินขนมกันพี่พี่นะ
นี้มีหนุ่มซื้อน้ำเลี้ยง
โห อากาศดีมากทุกคน แต่ว่าขากล้องมันสั้นไปหน่อยอ๋อมเสียดาย
ไม่เป็นไร
พี่ว่าเดี๋ยวพี่เอามอเตอร์ไซค์มาตั้งไว้ดีกว่านะ
เสียดายนะคะทุกคนไม่ได้เอา เสื่อมา ถ้าเอาเสื่อมาเนี่ยจะนอนเลยแหละ อากาศเย็นๆลมพัด ไม่ร้อนเลยมีแดดอ่อนๆนะคะ ตรงนี้ก็มีสัญญาณอยู่ขีดนึง
เย็นไหม
เย็นมาก
ทุกคนครับลมพัดเย็นมากๆเลยตอนนี้นะ พอเปลี่ยนมุมกล้องแป๊บใช้รถผมนี่แหละในการตั้งขากล้องนะ นี่โอ้โห สูงขึ้นเยอะอ่า โอ้ยแจ๋วเลย วู้ โอ้เราลืมเอาเก้าอี้มาเนาะ เก้าอี้แคมปิ้งมาแล้วก็โต๊ะนะนี่ชิลมากเลยนะ
ถ้าเป็นเสือนี่ก็คือนอนได้
อืม อากาศดีมากทุกคนนะ อ่ะแกขนมนี้ กรอบกรอบ
โอ้
ง่วงเหรอ
ตื่นเช้าไปนิดนึง
อืม โอ้เย็นมาก
ระวังลมพัดกล้องล้มนะ
จบ
เอฟซีเขาบอกว่ามัวแต่จีบกันไม่ดูกล้องเลยกล้องหล่นเนี่ย
สวยนะเห็นหอม เยอะ ท้องฟ้าข้างบนมันมันมันแบบมันมันนี่กันมากเลยอะ
ใช่ใช่ตรงนี้มัน
อืม
สงบมากไม่ค่อยมีรถผ่านไปผ่านมาเนาะ
นี่มันไม่ได้เลยโอ้โห เนี่ย ออมด้วยนะ เขาเย็นมาก อันนี้ไหมฮะเดี๋ยวเอามาแบบนี้ สวยมาก
เดี๋ยวเสียงน้ำมันดังเหมือนพี่ เอฟ ซี จะไม่ได้ยินเสียงถ้าเอาถ้าเอากล้องไปใกล้มันเนาะ ไม่ได้ยินเสียง
เสียงน้ำดังมากทุกคนนะ เราไม่ค่อยผมไม่ค่อยอยากไปใกล้น้ำเท่าไหร่เพราะว่ามันทำให้เสียงมันไม่มีนะ
กินจะหมดแล้ว
สวยมากพี่ๆอยู่ดิ background คือเราไป คือดีมาก background เป็นน้ำสวยมากพี่ๆน้ำก็ท้องฟ้าพี่ ว้าว อืมเป็นไง อากาศเป็นไง
อากาศดีเหมือนหน้าตา
อือหือ น้ำเยอะช่วงนี้พี่ๆอ่าฝนตกบ่อยนะ อือหือ แล้วก็น้ำเนี่ยเย็นมากๆนะออมเนาะ ผมพาพี่ไปดูใกล้ๆนะ ลมแรงมากออม พี่ๆลมแรงมากพี่ๆได้ยินไหม เสียงลมพัดแรงมากโอ้โห ผมชอบมากๆเลยธรรมชาติแบบ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะอากาศมันโคตรดีเลยพี่นะ นั่นอ๋อม ตรงเกาะกลางนะเห็นปะ เกาะกลางน่าไปผูกเปนะ ตรงเกาะกลางนะพี่นะไปผูกเปแล้วก็จะเห็นวิวด้านหลังแบบนี้แล้วก็จะอยู่ระหว่างกลางน้ำแล้วก็ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นก็มีน้ำเหรอ
เออฝั่งจะมีน้ำสองสายก็คือตรงนั้นเป็นเกาะกลางเลย ถ้าไปผูกเปนอนสบายเลยพี่นะ
เห็นเนาะ
ใช่จุดไฟกองหนึ่งนะผูกเปนอนสบายเลย แต่ยุงไม่มีเนาะ ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะ ให้น้องออมนั่งก่อนนะผมจะเอา มาเก็บดอกไม้พี่ไปให้น้องนะ แอบเก็บโดยที่น้องไม่รู้นะพี่นะ นะจ๊ะ ตอนนี้น้องออมยังไม่รู้นะว่าผมมาทำอะไร มันสั้นไปหน่อยพี่ สักครู่นะครับพี่นะ ขออนุญาต จัดดอกไม้สักครู่พี่ ได้แล้วพี่ดอกไม้หนึ่งช่อนะ ดอกไม้ในงบประหยัดเลยพี่นะ ดอกไม้ประหยัดงบประหยัดงบมากๆนะ
มองเห็นแล้ว ว่าอยู่ก้มทำอะไรวะ
นี่ครับ ให้ดอกไม้ครับสำหรับคนพิเศษนะครับผมนี
<laughs> ขอบ่คุณนะคะ
ดอกไม้ราคาถูกแต่มีความหมายมากๆนะครับ
แต่ว่าสวยมาก
อืม
อุ๊ยสวยมากชอบ
เป็นทานตะวันเล็กๆอ่ะเป็นทานตะวันเล็กๆอืม
ชอบมากดอกไม้อันเนี้ยมาเดินป่าทีไรแบบต้องเด็ดแบบตลอดเลยมันสวย
ไม่ทานตะวันนะแต่มันเล็กอืม
ใช่ มัน ดูดิ ดอกไม้มันแบบไม่มีทิฏฐิเลยอ่ะ ความสวยมันดูดิ
อืม
ขอบคุณนะ
ชอบไหม
ชอบ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวนี้จะเอากลับไปด้วยจะเอาไป เอาไปตากแห้งไว้เลย
อืมตากแห้งเลยล่ะ
<laughs> เอาไปอบแห้งไว้เลย
เออ นี่เป็นไง ถึงผมหน้าตาในโหมดเหมือนโจรแต่ผมก็ยังมีความหวานอยู่ในตัวนะครับ
<laughs> ใครบอกว่าพี่แฝดหน้าเหมือนหนูนะ
ฮะไม่รู้ดิมองตัวเองเหมือนโจรนะโอเคทุกคนเราจะนั่งพักกันต่อนะไปทุกคนไปนั่งพักกันต่อนะพี่นะ
ได้เหมือนกัน
กินสิเป็นดอกไม้มาไงชอบไหมหอมไหมแบบนี้อืมมีความหอมนิดหน่อยนะ
อะไรนะก็อ่าคลิปออกลงไปแล้วนะ เราไปทำบุญกันที่ที่วัดเนาะพ่อกับพ่อเนี่ยฝากของให้พี่แฝดเต็มรถเลยทุกคน
เต็มท้ายกระบะเลย
มีข้าวโพดนะ แล้วก็
กินหายอ่ะ
มีผัก ลืมถ่าย เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่แฝดกลับไปบ้านนะพี่แฝดลองถ่ายก็ได้หมายถึงว่าเขียนเขียนเพราะพี่แฝดเอาแบ่งพี่ๆอยู่แล้วเนาะแบ่งไงพวกพี่ๆญาติ
ให้ข้าวโพดมาถั่วมะเขือยาวมะเขือเปราะพริกแล้วก็อะไรนะไอ้ลูกกระเจี๊ยบอ่ะ
ๆเจี๊ยบ
อืม
แล้วก็อะไรนะมะเขือ แต่ก็น่าจะ
นะ
เป็นง่อยเลย <laughs>
ขอโทษนะครับถ้าทำไหมอ่าไม่น่าหลายคนยิ้มตาม เริ่มเย็นแล้วฟ้าเริ่มมืดครึ้มแล้ว ไม่ได้ส่งนะ ไม่ส่ง
เรื่อง เรา ไม่ได้กันได้ไป
ส่ง
ไปกินหมูกระทะกันไหม
หัว
เย็นๆหน่อย แล้วแต่
ประหยัดเงินกันช่วงนี้เพราะว่าพี่เล็กก็อาการแย่เหมือนกัน
เดี๋ยวเลี้ยงไง
เกรงใจ
เอฟซีคนไหนอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร บอกเน้นบอกเนาะ
ตั้งแคมป์หรือว่าลุยป่าไปพื้น
ว่า
ทำอาหารย่างหมู
ว่าทำให้ให้ให้ออกทำคลิปแกล้งพี่เล็กอะไรก็ว่าไปนะทุกคน
อืม
เดี๋ยวจะมาทำ คิว แอนด์ เอ นะ คิว แอนด์ เอ
แต่ทำมันต้องดูนะถ้าทำว่าไม่ดูนี่ไม่ทำแล้ว
<laughs> ว่าถ้าใครเบื่อก็ต้องรีบบอกนะจะได้ไม่ไม่ต้องเดินป่าด้วยกันเนาะจะได้ หาแนวทางแก้ไขให้เร็วที่สุด
ปาร์ตี้ล่ะ ปาร์ตี้
ต้องเก็บไว้ให้หลานที่สุด
โอ้ตัวมันร่างใหญ่อ่ะ
ตัวใหญ่เลย
โทษครับ นี่คือตัวที่น้องอ๋อมเจอนะพี่นะ
ให้เพื่อนไปดูในในในคลิปก็ได้
อ่าเดี๋ยวพี่ๆไปดูในคลิปนะนี่คือตัวที่น้องอ๋อมเจอนะพี่นะ ก็ฝากด้วยพี่นะ นี่ไม่เป็นไรนะไม่ไปทำอะไรน้องอ๋อมนะ
ไม่บาป
อิ่มมาก โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมขอปิดคลิปนี้ก่อนนะแล้วก็เดินทาง กลับกันเพราะว่าอันตรายเดี๋ยวเย็นละมืด มันอันตรายพี่นะแล้วก็ผมจะ ดูก่อนอาจจะไปกินหมูกระทะกับน้องอ๋อมต่อนะที่ในตัวอำเภอนะ เพราะว่าน้องว่าเดี๋ยวน้องเลี้ยงแต่ไม่เป็นไรผมเกรงใจเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเลี้ยงเองก็ได้นะ โอเค
พูดกันน่าสงสารเลยอะ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เราด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม